ลมแรงมากค่ะ หงส์กินสาหร่ายที่ทะเลบอลติกนะคะ โอ้ ลมแรง ตรงนู้นคือท่าเรือนะคะ ท่าเรือ ข้างหน้าเป็นทะเลบอลติก วันนี้ลมแรงมาก เด็กน้อยสวีเดน ดูเขาเล่น ตรงนี้ข้างหน้าโล่งๆ ก็คือลานอเนกประสงค์นะคะ ทุกวันพฤหัสของหน้าร้อนช่วงสายๆ จะมาชมเรียนรู้ โอ้ ลมแรง โอ้โอ โอ้โอ ลมแรงมาก ห่านหากินสาหร่าย